สวัสดีครับ ผมแร๊ฟเตอร์ วันนี้จะมาบอกวิธีดูแลรถยนต์ช่วงหน้าฝนครับ
เมื่อถนนมีน้ำท่วมขัง โปรดขับรถช้าๆ และระมัดระวัง
หากน้ำเข้าเครื่องยนต์ รถของคุณอาจเสียได้ทันที
ห้ามขับรถลุยน้ำที่ลึกเกินไป อาจทำให้เครื่องยนต์และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เสียหายได้
ขับช้าๆ รักษาระดับความเร็วให้คงที่ และอย่าเปลี่ยนเกียร์กระทันหัน อย่าสตาร์ทเครื่องยนต์อีกครั้ง ถ้ามันดับในน้ำ มันอาจทำให้เกิดความเสียหายร้ายแรงได้ หลังจากขับผ่านน้ำท่วม ให้เหยียบเบรกเบาๆ เพื่อไล่น้ำออกจากระบบเบรก
ตรวจสอบระบบไฟฟ้า น้ำท่วมอาจทำให้ไฟฟ้าลัดวงจรได้
ตรวจสอบไส้กรองอากาศ หากเปียกน้ำต้องเปลี่ยนทันที ตรวจสอบไส้กรองอากาศ หากเปียกน้ำต้องเปลี่ยนทันที
น้ำท่วมอาจทำให้ระบบปรับอากาศเสียหายได้ เราช่วยตรวจสอบให้คุณนะ
ที่ศูนย์บริการสมยศ ช่างมืออาชีพจะดูแลรถของคุณอย่างสมบูรณ์
กรุณาเช็ดภายในรถของคุณให้แห้งเร็วๆ เพื่อหลีกเลี่ยงเชื้อราและกลิ่นไม่พึงประสงค์
อิเล็กทรอนิกส์มีความละเอียดอ่อนมาก ให้เครื่องมือของเราสแกนทุกอย่างเพื่อความปลอดภัย
ถ้าเกิดรถของทุกคนลุยน้ำมานะครับ
เกียร์ก็ต้องตรวจดูให้ดีเหมือนกัน
หืม
หากรถของคุณติดขัด โทรหารถสไลด์สมยศเซอร์วิส เราพร้อมให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราดูแลรถของคุณด้วยบริการและรอยยิ้ม
ฮ่าฮ่าฮ่า
สมยศเซอร์วิสพิจิตรพร้อมเสมอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
รับประกันคุณภาพ ทุกการซ่อม ทุกการบริการ ขอบคุณมากครับ มาที่สมยศเซอร์วิส ดูแลครบวงจรเรื่องรถคุณ